เมื่อครอบครัวหนึ่งได้กำเนิดลูกชายที่มีพัฒนาการเร็วกว่าเด็กทั่วไปอย่างน่าทึ่ง แต่แล้วพวกเขากลับพบว่ามีอะไรบางอย่างซ่อนเร้นอยู่ในตัวลูกชาย จนนำไปสู่เรื่องราวอันน่ากลัวที่พวกเขาต้องค้นหาคำตอบให้ได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนน้อยสปอยหนัง วันนี้แอดมินจะมาสปอยหนังเรื่อง The Prodigy เด็กจองเวรก่อนรับชม แอดขอคนละ1ไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หากพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ หนังเปิดเรื่องมาที่รัฐโอไฮโอสหรัฐอเมริกา หญิงสาวคนหนึ่งได้วิ่งหนีออกมาจากบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ห่างไกลผู้คน เธอมีท่าทางหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เมื่อวิ่งมาถึงถนนก็มีรถคันหนึ่งขับผ่านมาพอดี จนเกือบจะชนเธอเข้า เมื่อคนขับลงมาจากรถก็ต้องตกตะลึงเป็นอย่างมาก เพราะพบว่าหญิงสาวที่วิ่งหนีมามือขาดไปข้างหนึ่ง และตะโกนบอกว่ามันเอามือฉันไปอย่างหวาดผวาภาพตัดมาที่บ้านหลังหนึ่งในเพนซิลเวเนีย ซาร่าหญิงสาวท้องแก่กำลังมีอาการปวดท้องใกล้คลอด ซึ่งจอห์นผู้เป็นสามีก็รีบพาไปโรงพยาบาลทันที และนี่ก็เป็นท้องแรกของซาร่าทำให้ทั้งสองรู้สึกตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก ในขณะที่อีกฟากของโอไฮโอ บ้านที่หญิงสาววิ่งหนีออกมา ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าปิดล้อมผู้ชายคนหนึ่งอยู่ เขาวิ่งออกมาโดยไม่สวมเสื้อผ้า สุดท้ายก็ถูกเจ้าหน้าที่สังหารจนเสียชีวิต ซึ่งในมือยังกำมือของหญิงสาวที่โดนตัดเอาไว้แน่น และเป็นเวลาเดียวกับที่ซาร่าได้คลอดลูกชายออกมาพอดีเช่นกัน ทั้งซาร่าและจอห์นรู้สึกดีใจกันมาก เพราะมันเป็นการรอคอยที่สมบูรณ์แบบที่สุดของพวกเขา เมื่อเวลาผ่านไป 4 เดือนกว่า ไมค์ลูกชายของพวกเขาก็มีดวงตาสองข้างที่สีต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจน ซึ่งเป็นเรื่องที่ทั้งสองรู้สึกภูมิใจ และเมื่อต้องไปหาหมอเพื่อฉีดวัคซีน ไมค์ก็ไม่ร้องไห้เลยสักนิด แถมยังพูดออกมาเป็นคำได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ซึ่งหมอก็บอกว่าไมค์มีพัฒนาการที่เร็วมาก ต่อมาเมื่อไมค์อายุได้2 ปีกว่า สมองของเขาก็พัฒนาอย่างเร็ว จนซาร่าต้องศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเด็กอัจฉริยะไว้ และมองหาโรงเรียนพิเศษให้กับลูกชายเข้าเรียนก่อนเวลา และเมื่อไมค์อายุได้ 5 ปี 5 เดือน ซาร่าก็พาเขาไปตรวจวัด IQ ซึ่งหมอก็บอกว่า IQ เขาสูงมาก สมองบางส่วนของไมค์พัฒนาไปถึงขั้นสุดแล้ว แต่มีบางส่วนที่พัฒนาช้ากว่าปกติ ซึ่งก็หาสาเหตุไม่เจอ หมอถามถึงปัญหาด้านอื่นๆของไมค์ซาร่าปฏิเสธ และบอกว่าลูกชายเธอจะมีอยู่เพียงปัญหาเดียวคือ เรื่องการปรับตัวเข้ากับเพื่อนใหม่เท่านั้น หมอจึงแนะนำโรงเรียนที่เหมาะกับเด็กที่มีความสามารถพิเศษแบบไมค์ให้กับเธอ เวลาผ่านไปจนไมค์อายุได้ 8 ปี ซาร่ากับจอห์นได้ไปออกเดทกัน โดยฝากไมค์ไว้กับโซอี้พี่เลี้ยงเด็ก เมื่อโซอี้บอกให้ไมค์เข้านอน แต่ไมค์ยังไม่อยากนอน โซอี้จึงชวนเล่นซ่อนหา และไมค์จะเป็นคนไปซ่อน โซอี้จะเป็นคนหา โซอี้เดินตามหา และได้ยินเสียงบางอย่างในห้องใต้ดิน ซึ่งเธอก็คิดว่าต้องเป็นไมค์ไปแอบอยู่แน่ๆ เมื่อเปิดประตูมองดูเห็นว่ามืดมาก โซอี้จึงเปิดไฟ แต่มันไฟไม่ติด เพราะฝีมือไมค์ทำเอาไว้ เธอเลยตัดสินใจเดินลงไป แต่แล้วโซอี้ก็เหยียบใส่เศษแก้วจนเลือดทะลัก และร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ต่อมาเมื่อซาร่าถามถึงเหตุการณ์นี้ ไมค์ก็บอกแค่ว่าเขานั่งดูทีวีอยู่กับโซอี้ จากนั้นโซอี้ก็บาดเจ็บกรีดร้องออกมา ซาร่าบอกว่าเขาน่าจะจำอะไรได้มากกว่านี้ แต่เขาปฏิเสธว่าไม่รู้และจำไม่ได้ จากนั้นก็ร้องไห้ออกมา ซาร่าจึงปลอบลูกไปว่าเป็นแค่เพียงอุบัติเหตุเท่านั้น กลางดึกคืนหนึ่ง ซาร่าได้ตื่นขึ้นมาเจอกับเจ้าทาลูล่าหมาที่เลี้ยงไว้เห่าเสียงดัง เมื่อเธอเข้าไปในห้องนอนของไมค์ก็พบว่าไมค์นั้นนอนบิดตัวไปมาละเมอพูดอะไรบางอย่าง ที่เธอเองก็ฟังไม่เข้าใจ จึงเอาเครื่องอัดเสียงไว้ เมื่อไมค์รู้สึกตัวตื่นขึ้น เธอก็บอกว่าเขาละเมอนอนฝันร้ายอยู่ แต่ไมค์บอกว่าเขานอนฝันดีต่างหากในวันต่อมาที่โรงเรียนของไมค์ขณะที่เด็กๆกำลังจับคู่ทำกิจกรรมกันอยู่ มีเพียงไมค์เท่านั้นที่ทำเดี่ยว แต่แล้วไมค์ก็มาขอจับคู่กับเพื่อนหญิงคนหนึ่ง จากเด็กชายอีกคน แต่เด็กชายปฏิเสธคำขอของไมค์ซึ่งไมค์ก็มีสีหน้าที่ไม่พอใจมาก เขาจึงขอครูไปเข้าห้องน้ำและเดินกลับมาพร้อมอุปกรณ์ในมือ และเอามันฟาดไปที่เพื่อนจนล้มฟุบไปด้วยความโกรธแค้น จากเหตุการณ์นี้ซาร่าจึงพาไมค์ไปพบกับเฮเลน ซึ่งเป็นจิตแพทย์ และไมค์ได้บอกเหตุผลกับเฮเลนว่าที่ทำกับเพื่อนแบบนี้เพราะเขาไม่อยากเจ็บตัวอีก เฮเลนจึงถามว่ามีใครทำร้ายเขาหรือเปล่า ไมค์บอกว่าไม่กล้าบอกเธอ เพราะไม่อยากให้ใครต้องเดือดร้อน เฮเลนจึงบอกกับซาร่าว่าไมค์ควรพบกับอาเธอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมที่แทรกแซงของเด็ก เพราะมองว่าไมค์น่าจะมีปัญหาทนทุกข์อยู่กับการใช้ความรุนแรงในครอบครัว ซาร่าตกตะลึงที่ได้ยินอย่างนั้น ก่อนกลับเธอก็ได้เอาเครื่องอัดเสียงละเมอของไมค์ให้เฮเลนไว้ จากนั้นซาร่าก็นำเรื่องนี้มาบอกกับจอห์น เธอแอบระแวงกลัวว่าจอห์นจะใช้ความรุนแรงกับลูก เหมือนอย่างที่เขาเคยได้รับมาจากพ่อหรือเปล่า แต่จอห์นปฏิเสธว่าไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนั้นกับลูก ทั้งสองจึงมีปากเสียงกัน แต่สุดท้ายก็ปรับความเข้าใจ และจะช่วยกันหาทางออกกับเรื่องนี้ให้ได้ ในขณะที่ไมค์ก็มายืนแอบมองอยู่ กลางดึกคืนนั้น ซาร่าก็มาดูไมค์ที่ห้อง แต่ก็ต้องตกตะลึงที่ได้ยินเสียงไมค์ละเมอบอกว่าแกรีบไปตายซะ จากนั้นไมค์ก็ฮัมเพลง และสะดุ้งตื่นมีอาการหวาดกลัวและบอกกับซาร่าว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในหัวเขาต่อมาเฮเลนก็นัดให้ซาร่ามาเจอกับอาเธอร์ นักวิจัยเกี่ยวกับการระลึกชาติ หรือการกลับชาติมาเกิด และอาเธอร์ก็ได้บอกกับซาร่าว่าเสียงละเมอของไมค์นั้นเป็นภาษาถิ่นของฮังการีที่พบได้น้อยมาก ซึ่งทั่วโลกจะมีคนพูดไม่ถึง 400,000 คน และสิ่งที่ไมค์พูดมีความหมายว่าหุบปากเสีย นางผู้หญิงขายตัว หยุดร้องไห้ ไม่อย่างนั้นฉันจะควักลูกตาแก ฉันจะมองดูแกเสียชีวิต และไมค์ยังบอกกับซาร่าอีกว่าเขาฝันดี นั่นจึงเป็นเรื่องที่น่าตกใจและเป็นห่วงมากอาเธอร์คิดว่าไมค์น่าจะกลับชาติมาเกิด จึงยกตัวอย่างที่ประเทศอินเดียให้ฟังว่ามีเด็กคนหนึ่งอายุ 6 ขวบ ที่จำรายละเอียดของชาติก่อนได้หมดทุกอย่าง ทั้งร้านที่ชอบ พี่น้องทุกคน และเพลงโปรดของแม่ สามารถเล่าเรื่องการเสียชีวิตด้วยการจมน้ำของตัวเองได้อย่างละเอียด และพาอาเธอร์ไปเจอกับพ่อแม่พี่น้องในชาติก่อนของเขา และร้องเพลงให้แม่ฟังก่อนแม่จะเสียชีวิต อาเธอร์คิดว่านั่นเป็นวิญญาณของคนจมน้ำมาสิงที่ตัวเด็ก เพื่อต้องการทำบางอย่างที่อยากจะทำ นั่นก็คือมาลาแม่ของตัวเอง เมื่อทำในสิ่งที่ต้องการแล้วก็จะหายไป และเด็กก็จะกลับมาเป็นปกติ และจะจำเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้ อาเธอร์ย้ำว่าวิญญาณมีเหตุผลที่กลับมาเพื่อทำสิ่งที่ค้างคา และคิดว่ามีวิญญาณที่แก่กว่าอยู่ในร่างของไมค์ด้วย ซึ่งคนคนเดียวจะมี2วิญญาณไม่ได้ วิญญาณหนึ่งจะเข้าครอบงำ อีกวิญญาณจะถูกกลืนกิน จึงต้องรีบหาวิธียุติเรื่องนี้ แต่ซาร่านั้นไม่เชื่อในสิ่งที่อาเธอร์บอก เพราะมันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อเกินไป เฮเลนจึงเอาซีดีแผ่นหนึ่งให้กับเธอ ก่อนที่เธอจะเดินออกมาอย่างหัวเสีย เย็นนั้นบนโต๊ะอาหาร ไมค์ก็ฮัมเพลงออกมา และขอเล่นเกมจ้องตากับซาร่าที่เคยเล่นกันอยู่บ่อยๆ ซาร่าจำใจเล่นด้วยเพราะไม่อยากขัดใจลูก แต่กลับพบว่าไมค์นั้นฮัมเพลงจ้องตาซาร่าด้วยสายตาที่แปลก แล้วใช้นิ้วลูบมือเธออย่างน่าขนลุก และจิกลงจนเธอสะดุ้ง เธอจึงบอกไมค์ไปว่าไม่ชอบที่เขาทำแบบนี้ และถามเขาว่าฮัมเพลงอะไรอยู่ ไมค์บอกว่าเป็นเพลงที่ซาร่าเคยกล่อมเขา แต่เธอปฏิเสธว่าไม่เคยฮัมเพลงแบบนี้กล่อมเขาแน่นอน ต่อมาซาร่าก็เปิดดูซีดีที่เฮเลนให้มา มันเป็นเรื่องราวของการกลับชาติมาเกิด แต่จอห์นที่มาเห็นเข้าก็เตือนเธอว่าอย่าไปเชื่อเรื่องพวกนี้ ไมค์แค่กำลังป่วย และควรหาวิธีอื่นช่วยลูกมากกว่า คืนนั้นซาร่าเข้ามาเตือนให้ไมค์รีบนอน ขณะที่เจ้าทาลูล่าก็เห่าเสียงดังอีก เมื่อซาร่าหันมามองไมค์อีกครั้ง กลับเห็นหน้าเขาเป็นชายคนอื่น เธอรู้สึกตกใจมาก รีบเดินเข้ามาพิสูจน์ดูใกล้ๆ แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ แต่แล้ววันต่อมาเจ้าทาลูล่าก็หายไป จอห์นจึงจะออกตามหา ซาร่าจึงบอกให้ไมค์ไปกับจอห์นด้วย แต่ไมค์กลับไม่สนใจเพราะมัวเล่นเกมอยู่ จอห์นจึงกดรีโมทปิดเกมทันที และบอกให้ไปตามหาทาลูล่าด้วยกัน ไมค์มีท่าทีไม่พอใจในสิ่งที่จอห์นทำเป็นอย่างมาก ระหว่างตามหา ไมค์ก็พูดขึ้นมาว่าทาลูล่ามันอาจจะถูกรถชนตายไปแล้วก็ได้ เพราะหมาเมื่อรู้ตัวว่าจะตาย มักจะไปตายตามลำพัง และบอกอีกว่าทุกคนต้องตาย แม้แต่จอห์นเองก็ต้องตายด้วย จอห์นรู้สึกหัวเสียไม่พอใจในสิ่งที่ไมค์พูด จึงตำหนิ แต่ไมค์กลับท้าทายและถามว่าจะทำร้ายเขาเหมือนอย่างที่ปู่เคยทำกับพ่อใช่ไหม จอห์นจึงเอาเรื่องนี้มาถามกับซาร่าทันที และคิดว่าซาร่าอาจจะเคยเล่าเรื่องพ่อของเขาให้ไมค์ฟัง แต่ซาร่าก็ปฏิเสธว่าไม่เคยเล่าเลย ขณะนั้นจอห์นก็เหลือบไปเห็นกล้องติดอยู่กับกรอบรูป จึงรู้ว่าเป็นฝีมือไมค์ที่แอบดูเขาทั้งสองอยู่ จึงโมโหมากเข้าไปถามไมค์ทันที แต่ไมค์ก็บอกว่าไม่รู้เรื่องนี้ จนทะเลาะกันเสียงดัง และจอห์นก็ตัดสินใจไปอยู่บ้านพี่ชายเพื่อสงบอารมณ์ให้เย็นก่อน ต่อมาไมค์ก็บอกกับซาร่าว่า บางทีเขาก็ออกจากร่างตอนนอนอยู่บนเตียง เธอจึงบอกว่าเขาคงฝันไป แต่ไมค์บอกไม่ใช่ความฝัน เพราะเขาทำตอนตื่นอยู่ ทำเพื่อเว้นที่ให้กับอะไรบางอย่างที่จะเข้ามาในตัวเขา คืนนั้นซาร่าได้ยินเสียงบางอย่างจึงออกมาดู และเจอกับไมค์ที่ยืนอยู่หน้าห้อง แต่เมื่อไมค์วิ่งเข้ามาหาเธอ ตัวเขากลับกลายเป็นชายคนอื่น จากนั้นซาร่าก็สะดุ้งตื่น และรู้ว่านี่มันแค่ฝันร้ายเท่านั้น แต่แล้วซาร่าก็เห็นไมค์ยืนอยู่ในห้องเธอจริงๆ เขาขอมานอนกับเธอ เธอรู้สึกหวาดระแวงในตัวลูกชายอย่างบอกไม่ถูก ไมค์จับที่ไหล่ของซาร่า แล้วถามว่าเธอจะรักเขาเสมอใช่ไหม ไม่ว่าเขาจะทำอะไรลงไป ซาร่าจึงตอบไปว่าเธอจะรักเขาเสมอ เพราะเธอคือแม่ แต่แล้วซาร่าก็เห็นว่ามีแมลงวันบินอยู่มากผิดปกติ จึงลงไปดูด้านล่างที่ห้องใต้ดิน และเห็นว่าพวกมันตอมอะไรบางอย่างในตู้เก็บเครื่องมือ และไมค์ก็เอาค้อนมายื่นให้กับเธอเพื่อใช้เปิดดู พร้อมบอกว่าบางทีเมื่อเขาออกจากร่าง ก็จะเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้น ซาร่ารีบเปิดดูทันที เมื่อเปิดออกก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก เพราะมีศพเจ้าทาลูล่าอยู่ในนั้น และไมค์ก็ร้องไห้ออกมาบอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนทำ วันต่อมาซาร่าจึงตัดสินใจพาไมค์มาพบกับอาเธอร์ทันที อาเธอร์รีบทำการสะกดจิตให้ย้อนอดีต โดยขอให้ซาร่าทิ้งไมค์ไว้กับเขาเพียงลำพัง เพราะมันจะไม่ได้ผลถ้ามีเธออยู่ด้วย เขาต้องรู้ให้ได้ว่าวิญญาณที่สิงอยู่ในตัวไมค์คือใคร ต้องการอะไร นี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายของไมค์เพราะเขามีอายุ 8 ขวบแล้ว วิญญาณมันจะควบคุมร่าง และไมค์อาจจะต้องหายไปจริงๆ ในระหว่างการสะกดจิต วิญญาณที่สิงอยู่ก็บอกกับอาเธอร์ว่าพ่อแม่มันเป็นเกษตรกรย้ายจากฮังการีมาอยู่โอไฮโอ แล้วตัวมันมีความทะเยอทะยานที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แต่มันไม่ยอมบอกชื่อและเหตุผลที่กลับมา ตอนนี้ตัวของไมค์เริ่มสั่นกระตุก และใช้เล็บขูดไปที่เก้าอี้ จากนั้นมันก็ขู่อาเธอร์ว่าให้บอกกับซาร่าไปว่าไม่มีวิญญาณอะไรสิงลูกของเธอ และให้ออกไปจากชีวิตครอบครัวนี้ซะ ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะใส่ความว่าอาเธอร์บังคับให้มันอมปิกาจูให้ เพราะมันวางแผนไว้หมดแล้ว ทั้งกินยาที่อยู่ในห้องน้ำของเขา และขนเพชรของอาเธอร์ที่มันไปเก็บจากชักโครกมาซุกไว้ในซอกฟัน และมันมั่นใจว่าตำรวจกับทุกคนต้องเชื่อว่ามันตกเป็นเหยื่อของอาเธอร์อย่างแน่นอน อาเธอร์ตกตะลึงคิดไม่ถึงว่าวิญญาณมันจะชั่วร้ายและโรคจิตได้ถึงขนาดนี้ เมื่อซาร่ามารับไมค์กลับ อาเธอร์จึงบอกกับเธอว่าไม่พบอะไรที่ผิดปกติในตัวไมค์และการย้อนอดีตไม่ได้ผล ซึ่งซาร่าก็รู้สึกแปลกใจมากๆ เพราะก่อนหน้านี้อาเธอร์ไม่ได้เป็นแบบนี้เลย จากนั้นอาเธอร์ก็เข้ามาดูที่เก้าอี้ และก็ได้เห็นที่รอยขูดเขียนไว้ว่าเอ็ดเวิร์ดเอสกาซึ่งคิดว่าวิญญาณของไมค์ที่พยายามต่อต้านวิญญาณชั่วร้ายคงจะขูดไว้ให้ ต่อมาจอห์นก็กลับมาที่บ้านและบอกกับซาร่าว่าไมค์อยู่ที่บ้านนี้จะไม่ปลอดภัย จึงจะพาไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมกับเขา ซึ่งมีคนคอยดูแลอยู่ตลอดเวลา กลางดึกคืนนั้นอาเธอร์ได้โทรหาซาร่าบอกให้เธอมาพิมพ์ชื่อเอ็ดเวิร์ดเอสกาในคอมดู และเตือนเธอว่ากำลังมีอันตราย และห้ามให้ไมค์เห็นอย่างเด็ดขาด ห้ามเชื่อในสิ่งที่ไมค์พูด เพราะนั่นเป็นวิญญาณร้ายที่ควบคุมร่างไมค์อยู่ แล้วซาร่าก็เจอข้อมูลของซาก้า มันคือฆาตกรโรคจิตตาสองสี ซึ่งถูกสังหารเสียชีวิตไปในวันและเวลาเดียวกับไมค์ที่เกิด มันสังหารผู้หญิง 9 คนในเวลา 5 ปี โดยเหยื่อทุกคนจะโดนตัดมือหมด และเหยื่อคนสุดท้ายคือมาร์กาเร็ตหนีรอดไปได้ แต่ก็โดนตัดมือไปหนึ่งข้าง เธอจึงมาเขียนหนังสือเล่าประสบการณ์เลวร้ายของตัวเอง และพาตำรวจไปสังหารจนมันเสียชีวิต ตอนนี้พวกเขาต้องหาสาเหตุที่ซาก้ากลับมาให้ได้ว่ามันต้องการอะไร ไมค์ถึงจะรอด จากนั้นซาร่าก็บอกกับจอห์นและวางแผนจะพาไมค์ไปอยู่ที่จอห์นเคยบอกไว้สักพัก โดยให้ไมค์ไปโรงเรียนตามปกติ แล้วเธอก็รีบเก็บเสื้อผ้า แล้วจะไปเจอกันที่พักใหม่ ส่วนจอห์นก็รีบไปรับไมค์ที่โรงเรียน แล้วมุ่งหน้าไปที่พักใหม่ทันที แต่ขณะที่ซาร่าเก็บของ เธอก็เจอกับหนังสือและข้อมูลต่างๆของมาร์กาเร็ตเหยื่อคนสุดท้ายของซาก้าที่หนีรอดไปได้ ซึ่งถูกซ่อนเอาไว้ในตู้เสื้อผ้า ซาร่าจึงรู้ในทันที ว่าซาก้ากลับมาเพื่อต้องการแก้แค้นมาร์กาเร็ตนั่นเอง ตัดมาที่จอห์นและไมค์ระหว่างเดินทางจอห์นก็บอกกับไมค์ว่าต้องการให้ไปอยู่ที่อื่นสักพักก่อน เมื่อทุกอย่างดีขึ้นก็จะพากลับมา แต่ไมค์ที่ได้รู้ก็โกรธเป็นอย่างมาก จึงใช้กรรไกรแทงใส่จอห์นจนรถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ ต่อมาซาร่าก็ได้มาที่โรงพยาบาล เห็นจอห์นนอนหมดสติ มีอาการสาหัส ซึ่งหมอก็บอกว่าต้องรักษาตัวอีกนาน ซาร่าจึงรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก จากนั้นซาร่าก็ตัดสินใจพาไมค์เดินทางไปหามาร์กาเร็ตโดยระหว่างทางเธอให้ไมค์กินยาแก้เมาเพื่อให้นอนหลับไป เพราะยังไม่เชื่อใจไมค์ในตอนนี้ เมื่อมาถึงก็เจอกับมาร์กาเร็ตที่มีมือเพียงข้างเดียว และอาศัยอยู่เพียงลำพัง ซึ่งซาร่าก็บอกว่าขอคุยกับเธอเพียง 5 นาทีเท่านั้น เมื่อได้คุยกันก็ทำให้รู้ว่ามาร์กาเร็ตนั้นมีลูกติดกับสามีเก่าที่ไม่เคยบอกใคร ก่อนที่เธอจะมาเจอกับซาก้า จากนั้นซาร่าก็ขอตัวเข้าห้องน้ำแล้วตัดสินใจเอาปืนออกมา เพื่อหวังจะสังหารมาร์กาเร็ตตามความต้องการของซาก้าที่ต้องการแก้แค้น เพราะคิดว่าถ้ามาร์กาเร็ตเสียชีวิตแล้ว ซาก้าก็คงจะปล่อยไมค์ให้ใช้ชีวิตตามปกติ ซาร่าจึงเล็งปืนมาที่มาร์กาเร็ต มาร์กาเร็ตพยายามขอร้องเธอ สุดท้ายซาร่าก็ทำไม่ลงอยู่ดี แต่แล้วจู่ๆไมค์ก็เข้ามาและถามมาร์กาเร็ตว่าเธอชอบสีอะไร น้ำเงินหรือเฮเซลนัทพร้อมกับมีดในมือ มาร์กาเร็ตรู้สึกตกตะลึงกับคำพูดของไมค์เพราะมันเป็นคำพูดของซาก้าที่พูดกับเธอในวันเกิดเหตุ จากนั้นไมค์ก็พุ่งเข้าแทงมาร์กาเร็ตจนเสียชีวิตทันที และบอกว่าเธอไม่ควรหนีฉันมาเลย จากนั้นก็เดินออกจากบ้านไป ซาร่าพยายามเข้ามาช่วยมาร์กาเร็ตแต่เธอก็เสียชีวิตไปแล้ว จากนั้นซาร่าก็รีบวิ่งตามไมค์ออกมา แล้วเรียกให้เขาหยุด ไมค์ร้องไห้และหันมาบอกกับซาร่าว่ามันสายไปแล้ว ซาร่าบอกกับซาก้าว่า เมื่อได้สิ่งที่ต้องการแล้วก็ขอลูกคืนให้กับเธอ แต่มันกลับบอกว่าไมค์เสียชีวิตไปนานแล้ว ตั้งแต่คืนที่เธอสัญญาว่าจะรักเขาเสมอ และมันก็ครอบครองร่างไมค์มาตลอด ซาร่าตกตะลึง เสียใจและโกรธมันเป็นอย่างมาก จึงเล็งปืนไปที่มันเพื่อจะสังหารทันที เมื่อเสียงปืนดังขึ้น ก็ปรากฏว่าซาร่าถูกชาวสวนคนหนึ่งยิงใส่จนเสียชีวิต เพราะเข้าใจว่าเธอจะสังหารลูกของตัวเอง ในขณะที่ไมค์ก็วิ่งเข้าไปกอดชาวสวนคนนั้นด้วยความหวาดกลัวในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ได้พาไมค์มาส่งให้กับครอบครัวอุปถัมภ์เพื่อช่วยดูแลในช่วงที่จอห์นยังต้องรักษาตัวอยู่จนกว่าจะหายดี เมื่อเข้ามาอยู่ในบ้านใหม่ ไมค์ก็ฮัมเพลงอย่างอารมณ์ดี เมื่อเขาหันมาส่องดูกระจก ก็สะท้อนให้เห็นเป็นซาก้าที่ยืนจ้องอยู่อย่างน่าขนลุก แล้วหนังก็จบลงนะคะ นี่ก็เป็นหนังแนวสยองขวัญที่ดูแล้วสนุกตื่นเต้นมากๆ แล้วเพื่อนๆเชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิดไหมคะสุดท้ายก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องนอนน้อยสปอยหนัง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ